หาพ่อนี่คงจะหมดสิทธิ์
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่า หมดสิทธิ์หมายถึงว่าไม่ได้เจอตัวตนเขา
อืม
แต่รู้อยู่แล้วว่าอย่างนี้ ก็แค่อย่างนี้แหละครับแต่หาน้องชายนี่ก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เอ้ยไม่ใช่ ที่จะไม่พบเอา ที่จะไม่เจอ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่เจอ
ครับ
งั้นความหวังเราก็เหลืออยู่แค่
ก็เพราะว่า
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
ที่จะไอ้นู่นเพราะว่ามัน อายุมันเยอะกันทุกคนแล้ว
แต่น้อยมากเลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราหวังนะ ทำไมถึงยัง ยังหวังอยู่อะ ทำไมถึงกล้าหวังอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่
ไม่หรอกครับ ยังไม่กล้าหวังก็แค่อยากรู้ แค่นั้นเองว่ามันถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้
อืม
แต่ถ้ามันได้นี่ก็โอ้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
อืม
แค่แค่อยากเห็นอยากรู้จากเขาว่าเขาอยู่ยังไง ที่เราเกิดมาเป็นคนไทยด้วยกันเกิดมาในท้องเดียวกันพ่อแม่เดียวกันนี่ว่า มันจะยังอยู่ไหม แค่นั้นเอง
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้